ครึ้มไหม้แล้วพี่น้องครับฝน เป็นตาตกอยู่ ส่งย่อยปอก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 แน่แล้วครับ คือมันย่อยซื่อๆดอก ที่พี่น้องเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือต้นตาลครับหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้น แล้วกะ หกต้นพุ่นอยู่พุ่นครับ แล้วก็มีอีก หนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้น นั่งเล่นอยู่เถียงหน้าพี่น้องครับส่อมสวิง เสียงโลนตุบตับตุบตับ คิดว่ามันบ่แม่นแนวอื่นหรอกครับ มันต้องเป็นบักตาลโลนพี่น้อง ใครแม่นผู้ย่านผีหลอกก็สิว่าผีหลอกหลอกย่ำกับเว้นที่เนาะ บักตาลสี่ห้าหกต้นนี่แหละครับพี่น้องครับ ที่ ป้าตุ้ยเพิ่นมา เก็บหน่วยมันโลนไปให้ แม่บ้านอาจารย์คุ้มครับน้องสาวเพิ่น เฮ็ดขนมบักตาล คันมันเป็นเด็กน้อยห่วย ขึ้นเอาพุ่นแล้วครับ เดี๋ยวนี้มันบ่กล้าขึ้นดอกย่านมืนตกลงมาคอหักตายแต่กี้เห็นห้างนกเอี้ยงทึ่งต้นตาลนี่โธ่ กูเองสู คนอื่นไม่ต้องเดี๋ยวกู ขึ้นเองต้นไม้นี่ เดี๋ยวครับสิไปเบิ่งต้นตาลกันมันโลดหลายอยู่ หน่วยบักตาลครับพี่น้อง ฟงมาไกลแต่ว่า โอ้ยนี่หน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บักตาลโลน บักตาลบักตาล นี่ หน่วยหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นเอาหน่วยสำใดไปเฮ็ดขนมในบริซ้อมมันน่ะ นี่หน่วยหนึ่ง หน่วยนี้ หน่วยนี้มางามแท้ โอ้ยนี่หน่วยหนึ่งครับพี่น้องครับ สมักนาวอยู่บ้านอาจารย์คมพอดี หน่วยนี่ มักนาวสำนีละครับมันใหญ่เลยสุดๆก็เลย ขี่ค่อยตายมันเนาะ สิพาที่เนาะไม่ใหญ่ พูนมาดกคักแต่บักตาลพี่น้อง เดี๋ยวสิลองซูมเบิ่งกันว่า มันสิเห็นบ่ครับ ป้าดก อยู่ตัวนี้ไหม บักตาลพี่น้องบักตาล ซูมได้สำนี่ละกล้อง ต้นนี้ดก ต้นอื่นก็สิมีคือกันละวะ ห้างฝุ่น นี่เป็นขั้นแดนครับพี่น้อง เขาพายท่านนี่ก็ งามของข้าเจ้าอยู่ ฝุ่นขึ้นมาแล้วฝนพี่น้องเอ้ย ต้นสะแบง ที่เหลียวเห็น ไม่ ไผ่กาดอยู่หันครับพี่น้อง สามปีขึ้นหลังนะครับเคยพาเด็กน้อยมาหาหินน้อยมาเก็บนะครับตอนนี้เพิ่นไปอยู่มาหาหินน้อย เพิ่นไปอยู่เพชรบูรณ์น้ำแม่เพิ่นครับ น้ำพอเพิ่นพอเพิ่นคนเพชรบูรณ์ โอ้โลนเต็มเลย เลือกเอาแล้วบักตาล บ่ได้เจ็บได้พี่น้องท่ายซื้อได้นี่บ่เจ็บเอานะครับบ่ได้เจ็บเอาเด้ เกิดว่า ซุ่มป่า พวก แม่บ้าน เพิ่นเห็นก็สิว่าคือบ่เก็บมาแน่สิว่าที่บ่ได้เก็บแล้วบ่ได้ยากกว่านั้นเนาะ เพิ่นทายไหม ทายซื่อๆนี่แหม บ่ได้ว่าสิมาเก็บบักตาลจะเทียได้เด้อ ว่าสิมาหาสอน ปลา ซุ่มมันขอนยังวะ พี่น้องครับปัดที่นี่กะสิ เลาะนะครับ เลาะเบิ่งไห้หน้าแต่ละไห้กัน มีจุดใดน้ำมันขอนแน่ครับเสียวหวิงไปสอนได้บัดที่นี่ นี่แล้วมันแห้งหมดทั้งสี่แล้วครับ แห้งไปทั้งสี่แล้ว แกนี่มีบ่ ต้นมะขาม <laughs> โอ้ ขามหน่อย ขามหน่อย อืม สม ไฟ มื้อนี้บ่ได้ไปทางไหนหรอกพี่น้องครับสิรอเล่นอยู่แถวหน้านี่ละอืม เลาะเล่นเลาะเล่น ฝนมาแล้วครับจ่อยปอกปอกมาแล้วพี่น้องมาที่นี่ จ่อยมาแล้ว มองมาเห็นด้วยตาเปล่าเด้ ฝน ฝนดีมองมาเห็นด้วยตาเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งไ่เห็นไหม หูแต่ว่ามันย่อยใส่หน้าผากเจ้าของ โอ้ นี่ มันเป็นลักษณะนี้แหละ อันน้ำมันขอน มีเอียงบ่วะ มันมีปลาดอกพี่น้องเอ้ยครับมันแรง ถอนหญ้าพี่น้องครับ
มาลกหญ้าเข้าซอยกันเด้อค่ะ
<laughs>
พี่น้อง มาหลายแต่จะได้กินบ่เขา
เออ หญ้าไข่เขียด เนี่ย
หญ้าหลายก็เขาแหม
หญ้าไข่เขียดตัวนี้ เขาพายพี่น้องครับมันก็เลย บ่งามเท่าที่ควรปัจที่นี้ หญ้า มันหวานพร้อมกันกับเขามันก็ได้เกิดก่อน
หญ้ายังมาหลายกระดอกกระเดีย
อืม สิแม่นบวกนี่บ่ เพิ่นว่า ปลาหลายปูหลายไม่ใช่เนื้อ ดำแล้ว สอนว่าเป็นดอกสอนผ้าปลาเขาคือยายนั่ง <laughs> มีบวกนี่พี่น้องครับบวกหนึ่งนะครับ อยู่แก่ ข้างหน้าแก่กันแต้นะครับ เดี๋ยว อาจารย์คมศรีลองสอนเหมือนกัน พอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องครับอยู่ดีมีแห้สุขคนกับความเจ็บจะสะได้ความไข่จะสมี ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวสิลองสอนเบิ่งกัน